สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพบกันอีกตามเคยเนาะจ้า วันนี้มาแบบเอ่อประมาณสองทุ่มพี่น้อง แฟนเลิกงานมานะจ๊ะ แต่ว่าเจ๊เพชรก็เขาให้ลูกกินเรียบร้อยแล้ว เพราะเอมินกินตั้งแต่หนึ่งทุ่ม แฟนเพิ่นมีประชุมเนาะจ้ะแล้วก็แม่ย่าเพิ่นไปอ่า เขาเรียกนะ ไปสนีย์นำแล้วเพิ่นก็ไปไปรับลูกเพิ่นนะจ๊ะ ก็เพิ่งมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง วันนี้หนาวมาก หนาวฝนลิ้นแต่เช้าๆนะจ๊ะ เมื่อเช้าจะเอาแม็กออกไปยาง คือแบบ ละอองฝน ฝนตกติดต่อกันมาหลายมื้อแล้วจ้ะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่ฝนฝนฝนเนาะพี่น้อง ดูจากถนนพี่น้อง แฉะ Where you want to go?
Okay, not want to go. Not want to walk
In the morning I walk him not want to go go come back only want to go straight straight straight. Go here straight. Go up and down. Come. ช่วงนี้เอ่อเจี๊ยบก็สิมาเว้าเรื่องแบบจังไดล่ะ แต่ละมื้อเนาะจ้ะว่าเจี๊ยบเป็นหยังเนี่ยช่วงนี้ก็จะอินในการลดน้ำหนักมาก <laughs> ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอเนาะพี่น้อง คือจะไปยิมเอ่ออาทิตย์หนึ่งเจี๊ยบก็สิไปประมาณ สี่ถึงห้ามื้อเนาะจ้ะแล้วก็ส่วนมากก็สิเป็น cardio weight อาจจะประมาณสองวัน นอกนั้นก็จะเป็น cardio เนาะจ้ะมื้อใดแฟน บ่ว่างสิก็ เจี๊ยบก็สิออกกำลังออกกำลังกายที่บ้านเอาเนาะจ้ะ แต่ถ้าวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันศุกร์ตอนเย็นตอนเย็นแฟนเลิกงานสิเจี๊ยบก็สิไปพร้อมแฟนนะจ๊ะย่าเพิ่นก็สิเบิ่งลูกให้ เสาร์อาทิตย์นี่ก็สิผลัดกันไป สมมุติว่าย่าเลาไปบ้านหมู่เลาหรือจั่งซั้นสิก็ ตอนเช้าแฟนเจี๊ยบก็สิไปส่งเจี๊ยบก่อนแล้วเพิ่นก็สิกลับมาจั่งซี้ไปรับเจี๊ยบแล้วเพิ่นก็สิไปต่อนะจ๊ะแบ่งเวลากันไป นั่นแหละพี่น้อง คือช่วงนี้อินมากแล้วก็ การกินอาหารสิเจี๊ยบก็แบบ จะกินก็บ่แม่นว่าคลีนเลยนะพี่น้อง ก็จะมีปรุงบ้าง แต่ก็จะเป็นคุมปริมาณมากกว่า คุมปริมาณในการกินแล้วก็ เอ่อ จะบ่ค่อยกินแป้งสักเท่าไหร่นะพี่น้อง นอกจากว่ามื้อใดไปบ้านเพื่อนหรือ ไปกินข้าวข้างนอกบ้านกับแฟนจั่งซี้ก็ ก็จะทานหน่อย แต่ก็บ่ได้เยอะเนาะจ้ะ เฮาสิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด <laughs> ก็เลยว่าช่วงนี้นั่นแหละบ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอนะจ๊ะ คือแบบ ออกกำลังกายนะจ๊ะ แฟนเพิ่นก็ว่า เออ เธอน้ำหนักเหมือนลดลง สัดส่วนมันลดลงนะพี่น้อง แต่ว่าน้ำหนักมันก็ลดช้าเพราะว่าเราไม่ได้อดเฮากินปกติก็แค่เราคุมปริมาณเฉยๆเนาะจ้ะจากที่แต่ก่อนเฮากินกินกินมีหยังเฮาก็กินพวกไขหมกไขมันสิเจ็บก็มักกินเนาะจ้ะหลังๆมาก็บ่ค่อยกินเท่าไหร่แม็กซี่มึง
Max.
อืมช่วงนี้ก็จะเงียบมาก ใบใหม่ก็สิหล่นนะดิใบใหม่หล่นแล้วเห็นว่าวันถูกอยู่สิกะต่อ go back นี่แหละ แบบนี้แหละมื้อเช้า นี่แหละดีแหละ in the morning not want to walk นี่ go like this นี่ go here like this and ตึ๊บ
No, I hope.
นี่สิ
I I hope.
อ๋อ นั่นแหละพี่น้อง เจอกับว่าสาเหตุที่ว่าเป็นอย่างบ่ได้เฮ็ดคลิปวิดีโอนะเนาะจ้ะตอนนึงคือมีเป้าหมายใหม่ก็คือ <laughs> ลดน้ำหนัก ว่ารู้สึกว่าจากที่ลดมาหกสิบกว่าๆเนาะประมาณหกสิบกว่าหกสิบหกสิบสองจากไทยนะกลับมาก็เริ่มลดนั่งสิจริงๆจังๆก็เหลือห้าสิบแปดพี่น้องก็ก็ภูมิใจภูมิใจในการลดน้ำหนักมากเกือบเกือบจะสองเดือนนั่นแหละก็ภูมิใจมากที่ว่าลดได้ขนาดนี้เนาะจ้ะจากที่ใส่เสื้อผ้าแบบแน่นๆใส่กางเกงเอ่อเขาเรียกว่ากางเกงอะไรนะกางเกงบ็อกเซอร์เนาะจ้ะมันก็หลวมขึ้นพี่น้องเห็นได้สัดเนาะสัดส่วนเรา ลงช้าแต่ว่าลงเรื่อยๆก็โอเค มันสิได้แบบบอกกลับไปโยโย่เนาะจ้ะเบิ่งคนกับหมาอย่างคนละโยกนั่นแหละพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ยบก็ไปก็เนาะจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเดี๋ยวมื้อใดเจี๊ยบว่างๆหรือในยิมบ่ค่อยมีคนเจี๊ยบก็สิถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเจี๊ยบออกกำลังกายส่วนมากเจี๊ยบเฮ็ดอีหยังแหน่จั่งซี้เป็นอาจจะเป็นแบบสำหรับคนที่ต้องการที่จะเริ่มลดน้ำหนักเนาะพี่น้องนั่นแหละ ก็บ่ได้ยากเนาะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ท้าจะท้าทายเฮาส่วนมาก ใจเฮานี่แหละพี่น้องต้องแข็งอีหลีถ้าเฮาสิลดน้ำหนักนี่เพราะบางเทื่อเฮาเห็นของอีหยังที่มันแบบแซ่บๆเฮาก็อยากกินเนาะแต่บางทีแคลอรี่มันสูงไงพี่น้องมันก็ มันอาจจะเลือกกินมื้อที่แบบ มื้อเดียวไปเลยมื้อนั้น จากนั้นเฮาก็แบบ จะบ่กินอีหยังตอนแลงสินะ จะตกอีกแล้วคืนนี้ ขาวจั๊ว เขาเรียนออกกำลังกาย นั่นแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ว่าเซตคลิปอีหยังมาฝากพี่น้องแล้วจ้ะ แล้วก็ไกลจี อะไรนะ Black Friday เหรอ ของลดราคาเจ้าก็สิไปหาซื้อพวกแจ็คเก็ตแหละ เขาฤดูหนาวแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อจ้า บงพี่น้องแม่ย่าไปกับเขา Finland food โอเค and now ข้างล่างคือเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายอบเฟรนช์ฟรายพี่น้อง นี่ซอสพี่น้อง เพิ่นว่าเอาใส่กับ อะไรนะ ลูกชิ้นกับมันฝรั่งอืมเป็นตาแซ่บบ่แต่ว่าเก็บบ่กินหรอก เพราะช่วงนี้คุมน้ำหนักคุมน้ำหนักจ้า เสน่ห์หลานกับลูกชายมันกินเลย อือฮะ อ๋อกู้มา
Eikä mulla silmälasi. Mä klassisia.
โย ฮ้อนเพิ่นว่า โอ้โห มาแล้วจ้า อาหารแบบทำง่ายมาก อยู่ เอตุ เพิ่นบอกว่าให้ถ่ายนะเพิ่นว่า ว่าทำไมเธอไม่ถ่ายวิดีโอด้วย เอาอยู่เอตัวนี่ตัว open for my phone
Mä auki.
โอ้ นี่กันอยู่
Yeah.
Oh my god.
Yeah. Mm.
อ๋อ โอ้ อืม
Uh-huh.
เอา
Tänne pitäisikö se?
ต่อมา
Laitetaan lattian päälle.
Ei se tarkoita. No. Wow.
อืมนี่ค่ะ อะไรนะ ซูมาในเรนรัวกะ
Yeah.
เออ อาหารฟินนะคะพี่น้อง แต่ว่ามันมีหลายอย่างเลยแต่ว่าเพิ่นให้ถ่ายเบิ่งเนาะ ไปแล้วเด้อจ้า